เออเน้นเดี๋ยวเราเข้าเกมนะ เดี๋ยวเราใส่ วี อาร์ ก่อนนะ เจอกัน
โอเค ว้าว โอ้ถ่ายคลิปยัง
ยินดีต้อนรับสู่ Digital Circus มาดูกันเถอะ โชว์เริ่ม มีปอมมี่
บอมมี่ที่ไม่รู้จักกันเลย
ซูโบ
บอมมี่ไม่ออกตัวเลย
คิงเกอร์ ลากาต้า
ลากาโต้
และและแจ็ค
จัดภูคายัก
และมีคอปโม
แล้วเขาก็ก็ไม่มา
วันนี้คอป คอปโมไม่ได้มาโชว์วันนี้ โอ๊ย อ่ะก็เจ็บนะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอะ
ใช่ เธอชื่ออะไรอ่ะ
ดูเหมือนจะมีคนมาใหม่นะ ฮะ
เธอชื่ออะไรอ่ะคนไหนอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่เอ็นพีซีน่ะ
ว่าชื่อ ก็ถามว่าเธอชื่ออะไร
เออใช่ จริงหรือไง ฉันเป็นคนนะเราคนแต่นายชื่ออะไรอ่ะ ชื่อฉันเหรอ ฉันชื่อ
ไม่รู้สิ
อะ ฮะชื่ออ่ะฉันจำไม่ได้อ่ะเออเราชื่ออะไรวะ เราชื่ออะไรจำไม่ได้
ใช่เลย
ดูเหมือนพวกนายต้องการชื่อนะ
แล้วเรามีไม้กระบองด้วยนะเนี่ย
นี่คือเครื่องสุ่มชื่อของพวกนาย มาดูกันจะได้ชื่ออะไร
อืออืออืออย่าลืม
W Y
อย่าลืมกด
L E E
ซับ
Willy
ไว้
Willy อ๋อ Willy
เจ้
เธอคิดยังไงกับชื่อวิลลี่ล่ะ ก็อ่าดี
วันดีวันดี
ดี เขานายชื่อซาแฟร์ซอซอเฟอร์
วัน วันดีไวลี่ ไวลี่อย่าอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ
พวกนาย
โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวเรามาผจญภัยกันดีกว่า
เพราะเราอัดคลิปวี อาร์อยู่ ตบ
ที่พวกเราจะผจญภัยวันนี้ก็คือ
คือตบตบ เจ๊ตาตา
Gather the Glowing Gather the Glowing เหรอ เออ Glowing จะเป็นตัวที่สร้างและจะวิ่งไปรอบๆ ให้เราจับมัน อ๋อ โอเค พร้อม จับเลย ไปจับ ไปจับ มันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะจับตรงนู้นเดี๋ยวจะจับตรงนี้ไหม เออซาฟาเธอจับได้ยังไงไอ้ตอนนี้เจอเยอะเลย เจอเยอะเลย
จ้าก็ใจเยอะ
นั่นไม่สนุกเหรอ
ซาฟาก็เจอเยอะเหมือนกัน
เสียใจจัง ฉันต้องกลับแล้ว เดี๋ยวนะ ทางออกเหรอ ลากาต้า ไปให้พวกเขาดูห้องของ นี่ซาแฟร์ เราเห็นทางออกด้วยล่ะ
ใช่ใช่
หรือว่าเราคิดกันไปเอง แล้วทำไมพวกเราถึงอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ลากาต้า
ชิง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 
ที่นี่คือ ที่พวกเรานอน โอ้โห เราวันนี้เราจะมาหาคอฟโม
ไปเร็วดิ
ไปดูกันว่าเขาตื่นหรือยัง
ใช่ใช่ใช่
คอฟโมเหรอไปไปดูเขากันเถอะ
แล้วก็ตาตก
เดี๋ยวนะ คอฟโม
ปากสวยเดียว
ลากาต้าหนีมาเร็ว ไม่นะ
ไปก่อนเลย
หนี อ้าคอฟโมทำไมนายถึงเป็นอย่างนี้ล่ะนี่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 ซาเฟซาเฟ ไม่นะคอฟโมมันมาแล้วคอฟโมมาแล้ว
แอบก่อนแอบก่อน
แอบก่อนคอฟโมไม่เห็น เย้
วิ่งตกลงไปเลย
โอเค ตกลงไปแล้ว
ตกลงไปแล้วแล้วเราก็เจอของโมนา
โอเค นั่นมันอะไรน่ะ
ไม่รู้ชี ชี
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ ที่รู้คอฟโมน่าจะตกไปโอ้ลากาต้าเธอโอเคหรือเปล่า เราไปดูนะเธอดีกว่าไป ลากาต้า นั่นไงเขาอยู่นั่น
ลากระตะ
เธอโอเคไหมลากาต้า คือเหมือนก็ถามแปลกๆนะ ฉันไม่คิดอย่างนั้น ห้องคอฟโมมีแต่คำว่าทางออก เต็มไปหมดเลย ช่วยขอร้องล่ะไปหาคนมาช่วยฉันที โอเคเราจะหาคนช่วยนะ ซาแฟไปเร็ว
โอเค สาฟีไม่ใช่เหรอ
ซาฟีเออนั่นแหละ พวกเราจะไปไหนดีล่ะ
ไม่รู้สิไปทางออกไหมล่ะ
บางทีอาจจะเป็นห้องพวกนี้ ห้องทางออกที่เราเจอตอนแรกนี่นา ไปเราไปเช็คดีกว่าแต่ระวังเจ้าพวกคอฟโมนะ โอ้คอฟโมไปเยอะจังเลย ทางไหนนี้ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหนก็มีแต่คอฟโมทั้งนั้นเลยอะ โอเคคอฟโมติดบั๊กทุกคน
ช่วยด้วยของโม
โอ้ยนะคอฟโม
จะสอยถูก
คอฟโมเยอะเกินไปซาแฟเธอโอเคไหม
โอเคตอนนี้ฉันเจอเจ๊
ฮะ
เอ่อ มาดูนี่สิ นี่เนี่ย
ทางออก
ด
คอฟโมูเหรอ
แต่เราอย่าไปใกล้ดีกว่า
เรา โอเค เขาอาจทำร้ายเราประตูนี้หรือเปล่า ไม่ไม่น่าใช่ไปเถอะ
เออใช่ใช่ใช่ ระวังของโมสอยถูกนะ
โอเค หรือจะเป็นประตูนี้
อันนี้
ไม่น่าใช่
อันนี้เราเคยตกตายไปแล้ว
หรือประตูนี้
แล้วเรา
ขอให้ใช่เธอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เมื่อไหร่เราจะเจอทางออกเนี่ย
อีกสองบานอีกสองบาน
เราต้องเจอแล้วสิ
ขอให้เจอนะนี่ไง ที่ประตูเราสำรวจกันดีกว่า
นี่ไงเข้าไปเลย
พวกเรามาเช็คห้องนี้กันเถอะ
เดี๋ยวน้ำขอกินน้ำก่อนนะเจ๊
อืม
เอ้ยไม่ใช่
วีลี่ใช้ชื่อวีลี่เราเรา
ไปละ
พวกเราอยู่ไหนเนี่ยเราลองเปิดไปเรื่อยๆดูไหมเผื่อเจอเคน
ที่เจอทาง ทางทาง
พวกเราไม่แน่ใจ เราเราเปิดไปเผื่อจะเจอเคนนะเราจะได้ให้เคนขอความช่วยเหลือ
จะ
เราต้องหาทางออกจากที่นี่
ใช่นี่คือเขาวงกตหรือเปล่าไวลี
อืมนั่นสิ
อันนี้ทางที่เรามาไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเรามาได้ไง และฉันก็จำไม่ได้ด้วยว่าตอนแรกเราทำอะไร
เรา
มีแค่สองฝั่ง
เราไปทางไหนดี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
วันนี้โอเค
อืม
วันนี้ดู
เหมือนกลับมาที่เดิมเลยอะซาแฟ
ใช่ใช่ มันมีรูปภาพเหมือนเดิมและนี้ก็ห้องกว้างขึ้นเอาทางไหนดี
ฮะ ทางเดิมแล้วกัน ทางนี้ทางตัน <laughs> โทษที
ใช่
อ่าเราอยากออกไปจากที่นี่แล้วอ่ะ
ใช่
เราจะไปช่วยลากาต้าหรือเราจะหนีเลย
อืม เราหนีเลยก็ได้นะฮอนนี่แค่ วี อาร์ เอง
วี อาร์ อ่า เอ้ย
เอ้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ทำไมหมัดทางมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
เราคิดว่าน่าจะเป็นทางนี้
ไวลี
ใช่ไหมน่าจะทางนี้แน่
โอ้ my god ตูหนีนะเราไปดีกว่า
โอ้ไม่นะ ประตูหนี โอ้ออปปี้เหรอ เรารีบไปเถอะ
โอ้พี่เจนะ
เราต้องรีบไปอีกฝั่งนึง
ตุ้มตาย
ทึบ ทึบ
ยี่สิบเก้าวิ
มีจับเวลาด้วยรีบไปเถอะเดี๋ยวน้ำจะจะสูงขึ้นกว่านี้
ชักช้าจังเลย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิซาเฟ นี่
สฟีรู้สึก
นี่ใกล้ถึงแล้ว
ประตูแสงสว่าง
เราเดินทางต่อไปดีกว่า
แสงสว่าง
เราจะหนีแล้ว
แสงสว่างไวลีโอ้มัน
หนี หนีลากาต้าเดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ใช่แล้วประตูหายไปด้วยไวลี
เออทำไงดีพวกเราอยู่ที่ไหนหายใจก็ไม่ค่อยสะดวก
โอ้
โอ้คอฟโม
ว่าวิ่งดีกว่ากูไปแหละ
คอฟโม นายอ้าวไม่นะ คอฟโม
เออเกลียดด่านนี้มันที่สุดเลย
ตีตีคอฟโมตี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 
ตุ้ม ตุ้ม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 เอ้ย
ระวังนะ
โอ้ยลงน้ำ
สาวแหวนระวังเลเซอร์
โอเค
โดดโอเค
อุ้ย
โดด
โอ้ยน้ำไม่ตามตูฉัน
โดดอ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
อือ
ตีคอฟโมด้วยอย่าลืมตี
อือ อือ อืออืออือ
อ่ะอ่ะ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บสุดๆจะตาย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย อือนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ระวังเลเซอร์ สาวแฟระวัง
เออโอเค
เออโอเค
รับได้โอ้
โอเค
อุตะ
อู้ระวัง
อุชา
ให้คอฟโมมันเก่งอย่างนี้
เอลู
ตี
อู
ตี ไอ้เอาไม่ได้ไอ้
โอ้
เลยระเบิดโอ้เจ็บเจ็บมาก
โอ้ย รับได้โอเคตอนนี้เรือของโมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบหกอีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้ว
ใช่อือข้าเพื่อเทพเจ้า
ตี
ถ้าพวกนี้เอา
อีกนิดนึงตีเลย
ตู
เย้
ไอ
พวกเราทำได้
แปดร้อยยี่สิบ
เราเกือบตายแล้วไง
ใช่ใช่
แล้วพวกเรา
เวลี
จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปงั้นเหรอ
ไม่รู้สิ
เออ
ขวาหรือซ้าย
เดี๋ยวนะ เราอยู่ที่นี่ พวกเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิน้ำอะไรนั่นไงเจะไปได้ไหมเจะไปไหน
พวกนายมาตรงนี้ ลากาต้าแจ็ค
แล้วไปไงอ่ะไม่มีทึงไปนะ
คิงเกอร์แกงเกิล
บู
โอ้ no
ม ง่ายจังวะ
ไม่นะ
โหกเลยวะง่ายจัง
ทำไมพวกนายอยู่ตรงนั้นนั่นพวกเขานี่
ไม่รู้ ชิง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 
รีบไปกันเถอะ พวกเราเจอทางออกแล้ว ทางออกเรารีบไปกันเถอะเราจะได้ออกไปจากที่นี่
ไวลีตัง
อย่าโดน น้ำสีม่วงนะ
ไวลีตอนนี้นายมีเลือดเท่าไหร่
อ่าเรามีเลือดหกสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ตอนนี้เรามีแปดสิบสอง
โอ้โหเลือดนายเยอะจังเลย
ไม่ก็เราเก่งนี่นะ
โอ้โห
ไปด้านไหนดีโอเคไปด้านนี้
ด้านนี้ง่ายกว่าระวังนะอย่าโดนละกันแล้วมีเวลาจับอีกแล้ว
โอ้อยากเวลาจังเลย
ไม่นะจะทันไหมระวัง ซาแฟนระวังดี
จะไปเลี้ยวด้านขวาหรือซ้ายดีนะ
เออโอเค
จะไปด้านไหนดี
ถึงแล้วพวกนายทำได้ เกือบแล้วไงลากาต้าแต่พวกเธอมาได้ยังไง เราเจอทางออกแล้วแต่นะเดี๋ยวนะ มันมีสองฝั่ง เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดี อืม พวกเราจะไปเลือกทางไหนดีล่ะ เออนั่นสิ ซาเฟน่าจะไปขวาหรือให้มันเขียนกลับล่ะขวามันไปอยู่ฝั่งซ้ายแต่ซ้ายไปอยู่ฝั่งขวา
ไม่รู้สิ
เราเลือกฝั่ง เราเลือก right ไหม โอเค
ไล่ดังนะคือ
โอเค ขวาร้ายซ้ายดีแล้วเราจะไปทางขวาโอเคไปทางนี้กันเลย ไปกันเถอะ ลากาต้ามาเร็ว
ไปด้านนั้น
ขึ้น อืม
ไม่นะ
โอเคมากินกันเถอะเอ่อฉันว่า เอ่ออาโลบิส นายไม่สามารถหาทางออกได้พวกเราไม่รู้ฮะอย่าบอกนะว่า พวกเรา
บาย
ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
เราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วเราไปทางเดิมแล้วเราก็ไปอยู่ตรงนั้นสิ
ไป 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 ไป
จริงนักดีกว่า
พวกเราไปกินข้าวกันเถอะ
โอเค
เออเออเคนทำไมพวกเราถึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้
ไม่
ขอให้อร่อยกับที่นี่ Enjoy ครับผม
สวัสดี
ไม่นะ เรา
เราจบที่ไปดี กับเราพี่ดีกว่า
โอเค ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ เราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ และนี่คือล็อบบี้ของตรงนี้ คือเราจะออกไปไหนไม่ได้เลย เราถูกขังแล้วซาเฟ่ ไม่